ฉีดไปพร้อม <laughs> เดี๋ยวซื้อแนวดอก เอาดีเด้อญาติโยมพอได้คนหนึ่งได้อัน น้ำหาแก้ว น้ำกับน้ำนี่ล่ะนอนหนูหากับ แก้วก็ดีกอไก่เนาะ สกๆนะเถอะหลวงปู่เนาะน้ำน้ำมีแก้วเดียวอ้อนน้ำนี่น้ำ น้ำนอนหนู สกๆนะเถอะหลวงปู่เอ้ยมีเงินมีทองความคุ้มสุ่มเย็นเด้อกลับไปลำลับรวยๆ เงินทองไหลมาเทมาเด้อที่เราดีเข้ามารับพรเด้อบัดนี้ มีโชคมีชัยเจริญรุ่งเรืองเด้อ โศกๆเด้อหลวงปู่เด้อ โศกๆทุกคนเอาไล่ชื่อไปไม่ตาให้เด้ออ้าวโศกๆทุกคนเด้ออ้าว เงินทองไหลมาเทมาเด้ออ้าวถูกเก้าดอกเด้อ ถูกเก้าดอกเทียนเก้าเล่มที่ทางการแจ้งเด้ออ้าวกระเป๋าเงินไหลเข้ามันมันโศกๆนี่
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ มา กันที่วัดป่าบุญทันตานะฮะของท่านพระอาจารย์ยานะฮะนะก็ปริศนาธรรมนะมาตามปริศนาธรรมนะงวดวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะอันนี้เป็นยอดบริจาคนะฮะเมื่อเช้านะฮะ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะฮะตัวเลขค่อนข้างสวยงามนะฮะห้าแปดศูนย์นะฮะท่านขีดเส้นใต้ไว้นะเก็บไปพิจารณาหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อนะเผื่อมีโชคมีลาภนะถูกรางวัลกันนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะนะโอเคเนาะท่านผู้ชมนะฮะ สำหรับ อันนี้บอกบุญก่อนนะบอกบุญในวันที่สิบสี่สิงหาคมนะฮะก็ขอเชิญนะฮะลูกศิษย์ลูกหานะญาติธรรมทุกท่านนะฮะเดินทางไปทอดเทียนพรรษานะที่วัดป่าสันติวนารามนะฮะบ้านห้วยซ้อนะฮะ อำเภอภูผาม่านนะฮะจังหวัดขอนแก่นนะฮะสิบสี่สิงหานะฮะสิบสี่สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะนะก็ใครจะไปก็ นะก็ มารวมตัวกันแต่เช้าเนาะนะทางวัดแจ้งมานะฮะท่านผู้ชมนะฮะไปทอดเทียนพรรษานะของท่านพระอาจารย์สงวนเนาะมีพระจำพรรษาอยู่หนึ่งรูปเนาะ นะวัดป่าสันติวนารามนะฮะนะก็เป็น คล้ายๆว่าเป็นสายนะของหลวงปู่บุญทันนะฮะ นะโอเคนะครับนะก็มาเข้าประเด็นกันนะฮะนะปริศนาธรรมงวดนี้นะฮะท่านให้มาคำว่าน้ำห้าแก้วนะฮะน้ำห้าแก้วนะฮะ นะก็มีนะลูกศิษย์ลูกหาที่วัดหลายๆท่านนะตามที่ผมสอบถามดูเขาก็ตีกันหนึ่งห้าเก้านะฮะหนึ่งห้าเก้าหรือว่าหนึ่งห้าศูนย์เนาะเขาบอกว่าบางคนบอกว่าแก้วเป็นกลมๆมันเป็นศูนย์เนาะ นะ หนึ่งห้าเก้าหรือว่าหนึ่งห้าศูนย์เนาะก็เก็บไปพิจารณาตัดเล่นสองตัวด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะใครตีได้ตัวไหนนะตีแม่นตีเก่งนะฮะก็ ร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นบอกกันนะแบ่งปันนะฮะแบ่งปันนะเป็นสะพานบุญใต้คลิปนี้นะฮะนะ ก็ เผื่อบางคนเขาตีไม่เป็นเนาะนะผมก็มาตีเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะฮะ นะ ก็ <laughs> ช่วยๆกันนะฮะช่วยๆกันร่วมนะร่วมคล้ายๆว่าวิเคราะห์เนาะมันเป็นปริศนาธรรมเนาะนะบาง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 คนเขาอาจจะตีไม่เป็นนะฮะบางคนอาจจะตีเก่งตีแม่นนะฮะก็ตีเข้ามาหลายงวดแล้วก็ช่วยนะแสดงความคิดเห็นช่วยแชร์นะแชร์ความคิดนะในใต้คลิปนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นะแล้วก็มากันที่ การตีแบบตำรากอขอนะก็คือตัวนี้ผมไม่เอากอขอล้วนๆนะ ไม่เอากอขอล้วนๆก็คือว่าเอาแค่ผสมนะ ผสมกอขอเอาแค่คำว่าน้ำกับคำว่าแก้วนะห้าก็คือเป็นตัวยืนเนาะ นะก็ลองนะก็คล้ายๆว่าเอาห้าเป็นตัวยืนนะแต่ แต่ถ้าเป็นกอขอล้วนๆนะฮะนะ นอหนูนะฮะน้ำนะฮะก็คือเจ็ดนะฮะหอหีบนะห้าก็คือหนึ่งนะหอหีบนะ กอไก่ก็คือหนึ่งนะมันจะเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะกอขอล้วนๆนะฮะนะเอาง่ายๆว่ากอขอล้วนๆก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะอ่าก็ตีให้ฟังนะฮะแต่ก็คือผมจะจับยึดไปที่ห้าเป็นตัวยืนนะก็คือน้ำเป็นเจ็ดนะห้าคือห้าแก้วคือหนึ่งนะก็สรุปตีตามตำรากอขอคือเจ็ดห้าหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะฮะหรือใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงหรือมีแนวความคิดที่ดีกว่านี้ก็ร่วมแบ่งปันแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะสรุปให้นะก็รับชมอย่างมีสตินะฮะร่วมลุ้นอย่างมีสตางค์เด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะก็ฝากกดติดตามนะกดกระดิ่งนะฮะรับการแจ้งเตือนทั้งหมดจากทางช่องลุงไลฟ์สดนิวด้วยนะครับท่านผู้ชมนะฮะงวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยๆเด้อน้ำห้าแก้วนะฮะท่านผู้ชมตีได้ตัวไหนยึดมั่นในตัวเลขที่ตัวเองตีได้เนาะก็อย่าเจ็บอย่าจนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ